สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียามกลางวันวันนี้นะพี่นะฮะ วันนี้ครับผมนะครับนะมีพระเครื่องนะครับของหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ แต่EP นี้ครับนะเป็นพิมพ์หลวงพ่อโสธรแปดเหลี่ยมนะครับนะฮะผมบอกเลยวันนี้คัดสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะมีตั้งแต่ราคา300 บาทเป็นต้นไปเลยนะครับนะบอกวันนี้สวยๆทั้งนั้นพี่นะฮะรายการที่เด็ดทั้งนั้นเลยครับมาอัปเดตพี่น้องได้รับชมกันบ้างนะครับนี่ฮะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเก็บได้เก็บเลยนะพี่นะครับเพิ่งพุทธาภิเษกมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเองนะครับนะ นี่ฮะแล้วก็หลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกคนเดียวองค์เดียวไม่พอพี่นะครับยังมีเกจิมากมายพี่นะฮะพระครูสุริยันนะฮะแล้วก็พระอาจารย์ต้อมวัฒนแบงนะฮะร่วมพุทธาภิเษกด้วยผมบอกเลยนะฮะพระดีนะพี่ดีดีพี่พระแท้การันตีแท้พี่นะครับนะเช่าบูชากันได้เลยนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับพี่ชายสำหรับ EP นี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าเก็บได้เก็บนะพี่นะ นี่ครับ รายการนี้ครับพี่นะฮะรายการที่1นะครับนะเป็นรายการนี้พี่ชาย นี่ โอ้โห รายการนี้ครับนะผมขอดูรายการสักครู่พี่นะครับรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อ ตะปูนะฮะเป็นเนื้อตะปูแช่น้ำมันว่านพี่นี่ฮะ โอ้โหรายการนี้คลาสสิกจริงๆพี่นะครับคลาสสิกจริงๆครับเก็บได้เก็บพี่เลข code number 65พี่เลข code number 65นะครับ นี่ครับนะโค้ดเขียนต่อเต่าชัดเจนพี่เนื้อตะปูพี่ เลข code number 65พี่รายการนี้400 บาทเท่านั้นพี่ชาย400 บาทเท่านั้นครับนะรายการที่1นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการที่2นะครับรายการที่2เป็นเนื้อมหาชนวนแช่น้ำมันว่านนะครับเนื้อมหาชนวนแช่น้ำมันว่านพี่นะฮะรายการที่2นะครับเลข code number 89พี่เลข code number 89นะพี่จ๋านี่ฮะ เนื้อมหาชนวนแช่น้ำมันว่านพี่ นี่ครับเก็บได้เก็บเลยนะพี่ชายนะครับเก็บได้ต้องรีบเก็บเลยนะครับแนะนำเลยครับพี่ชาย นี่ฮะ400 บาทเท่านั้นพี่นะฮะรายการที่2ต่อมาเป็นรายการที่3นะครับนะเลี่ยมมาจากวัดเลยพี่รายการที่3เลี่ยมมาจากวัดเลยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมน้ำมันว่านพี่เนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมน้ำมันว่านพี่ นี่ครับ เลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ฮะ นะครับรายการนี้ราคาเดิมพี่ชายครับ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับเก็บได้เก็บนะฮะเก็บได้ต้องรีบเก็บกันเลยพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปัน500 บาทนะครับเลี่ยมมาให้แล้วพี่นะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่4นะครับรายการที่4เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับตอนนี้หลงอยู่องค์หนึ่งพี่รายการนี้หลงอยู่องค์หนึ่งนะครับนะหมดแล้วหมดเลยพี่นะครับตอนนั้นแย่งกันเลยพี่แย่งกันเลยนะครับตอนนี้หลงอยู่องค์หนึ่งพี่ใครทันใครได้พี่นะฮะรายการนี้เป็นรายการที่2นะครับลองแค่เนื้อเงินนะครับเนี่ยเนื้อเงินจะเป็นรายการที่1นี่รายการที่2ครับเลข code number 159เลข code number 159พี่นี่ฮะ นวะต่อ9รอบลงยาฐานแดงนะฮะลงยาจีวรพี่โอ้โหนี่ฮะ รายการนี้สวยๆเลยพี่จ๋านะครับราคาเดิมพี่600 บาทนะครับนะฮะ600 บาทราคาเดิมพี่ชายนี่ฮะ หลงอยู่องค์นึงพี่นะครับไม่ได้อัปเดตให้พี่น้องเลยนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะวนๆมาอัปเดตให้พี่น้องนะคนพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับสวยๆพี่600 บาทนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเป็นรายการรองจากเนื้อเงินเลยนะครับนะอันดับ2เลย นะครับมาเป็นองค์ที่5ครับนี่ฮะองค์ที่5ครับเป็นเนื้อทองแดงนะฮะทองแดงผิวไฟพี่นะฮะลงยาขาวบริสุทธิ์นะครับลงยาขาวบริสุทธิ์นะฮะเดี๋ยวมาดูเลข code number กันนะพี่จ๋า เลข code number พี่นี่87นะพี่นะใช่ไหม เลข code number 87นะพี่นี่ เนื้อทองแดงลงยาขาวพี่รายการนี้350 บาทนะครับจัดส่งฟรีพี่ชายเอาไปใช้บูชาได้เลยนะครับราคาแบ่งปันจริงเพชรนะฮะย้ำว่าขายถูกแต่พระแท้นะครับ <laughs> ขายถูกเพื่อแบ่งปันพี่น้องนะครับเพราะผมก็เป็นศูนย์จองด้วยพี่นะครับเอามาทีก็เอามาค่อนข้างเยอะพี่แต่รุ่นไหนหมดแล้วก็ คือที่เอามาเยอะเพราะอะไรพี่เพราะเวลาเราหมดแล้วเนี่ยพี่มันจะหายากพี่และราคาก็อย่างรู้พี่เนาะพระเปลี่ยนมือพี่ นะฮะพระเปลี่ยนมือยังไงก็แพงขึ้นนะพี่จ๋านี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการทองแดงลงยาดำพี่นะฮะองค์ที่6ก็300 บาทพี่300 บาทนะครับ350 บาทครับเนี่ย300 บาทนี่อันนี้350 บาทพี่ลงยานะฮะลงยาขาวก็310 บาทยกคู่600พี่ชายนะฮะนี่เลขคนเบอร์104ครับยกคู่600พี่แบ่งกันปันแบ่งปันแบ่งปันกันทุกคนนะครับมาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปในพี่รายการที่7นะครับ รายการที่7ครับเปิดออกมานี่ครับเป็นรายการนี้นะฮะ เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะครับเลขค้นเบอร์143ครับ ไอ้18183พี่นี่ฮะ กระไหล่เงินครับนี่สวยๆพี่นะสำหรับคนที่ชอบงานเพียวพี่เก็บได้เก็บเลยนะครับรายการนี้350 บาทพี่ นะครับ350 บาทครับเป็นงานเนื้อกระไหล่เงินนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่จ๋า นี่ครับมาลุยกันต่อครับพี่ชายนะฮะรายการต่อไปเป็นรายการที่8นะครับ นี่ฮะกระไหล่เงินเหมือนกันพี่นะฮะแต่เลขค้นเบอร์177นะพี่เลขค้นเบอร์177นะพี่จ๋านี่ฮะ นี่ครับแบ่งปันพี่น้องนะครับแบ่งปันพี่น้องราคาเดิมพี่นะฮะ350นะฮะ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปพี่นะฮะรายการถัดไปครับเป็นรายการที่9ครับรายการที่9เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับนี่ฮะ ชอนทครับชุบน้ำทองนะครับ เลขค้นเบอร์164พี่นะครับ164โห168นี่ฮะ168นี่บอกเลยว่าท่วมแน่นอนพี่นะฮะเลขค้นเบอร์168พี่ นี่ฮะเนื้อชุบน้ำทองคำพี่นี่ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่350 บาทพี่350 บาทนะครับรายการนี้รายการที่9ครับมาลุยกันต่อรายการที่10พี่รายการ10เป็นเนื้อน้ำชุบน้ำทองคำพี่โอ้โหเลขค้นเบอร์พี่33ด้วยเลขค้นเบอร์33พี่เลขเบิ้ลนะครับผมขอ400 บาท เลขเบิ้ลผมขอ400 บาทพี่ปิดได้ปิดกันมาได้เลยพี่นะครับมาลุยกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะเป็นรายการที่11ครับ รายการที่11ครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงมันปูพี่เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันนะพี่นี่ฮะ มาดูเลขโค้ดกันครับ เลขโค้ดเบอร์116พี่ชาย เลขโค้ดเบอร์116นะฮะเนื้อทองแดงมันปูพี่ลงยาขาวฐานแดงลงยาจีวรพี่โอ้โหลงยาเต็มสูบแบบนี้พี่เก็บได้รีบเก็บนะพี่จ๋านะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องครับ350 บาทครับแบ่งปันพี่น้อง350 บาทครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ มาดูกันต่อไปกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่12นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะเลขโค้ดเบอร์พี่308หรือเปล่าพี่ใช่ไหม308นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงนี่ฮะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูลงยาน้ำเงินพี่ลงยาจีวรพี่นะลงยาเต็มสูบพี่350 บาทพี่นะครับ350 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกันพี่จ๋านะครับ มาลุยกันต่อไปกันต่อครับรายการต่อไปครับรายการที่13ครับเป็นเนื้อลมดำลงยาแดงนะพี่เป็นเนื้อลมดำลงยาแดงนะพี่นี่ฮะ โอ้โหเลขคุณเบอร์434ครับเลขคุณเบอร์434พี่โอ้โห เก็บได้เก็บนะพี่นะครับเก็บได้เก็บนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับนะ350 บาทครับ350 บาทครับพี่นะฮะรายการที่13ครับ ต่อมาเป็นรายการที่14ครับ มาลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่จ๋ารายการที่14นะครับรายการที่14ครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเนี่ยนี่ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเดี๋ยวมาดูเลขโค้ดเบอร์กันพี่จ๋า เลขโค้ดเบอร์560ครับเลขโค้ดเบอร์500ครับนะเป็นเนื้อมหาชนวน ลงยาแดงครับเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาแดงพี่จ๋า นี่ฮะเนื้อมหาชนวนลงยาแดง นี่ฮะ เนื้อมหาชนวนลงยาแดงนะครับ นี่ครับ350 บาทพี่ชายนะฮะ350 บาทครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาแดงพี่เนื้อทองแดงลงยาแดงพี่นะครับรายการที่15ครับรายการที่15ก็350 บาทพี่รายการที่15ก็350 บาทครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นี่ครับเลขโค้ดเบอร์496ครับนะรายการนี้รายการที่15ครับ ต่อมาเป็นรายการที่16ครับรายการที่16ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าพี่ลงยาม่วงลงยาป้ายฟ้าพี่เลขคนเบอร์160นะพี่จ๋าเลขคนเบอร์160พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทครับนี่ฮะ มาไปต่อองค์ถัดไปครับพี่ชายนะครับองค์ถัดไปนะครับ องค์ที่17ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติครับเนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาติครับเลขค้นเบอร์80ครับเลขค้นเบอร์80ครับแบ่งไปพี่น้องที่450 บาทครับแต่วันนี้คิด400นะครับวันนี้คิด400ครับปิดได้ปิดกันเลยครับนี่ฮะ มาไปกันต่อครับพี่ชายครับมาฮะรายการกันต่อกันครับนะนี่ ไปกันต่อครับรายการต่อไปครับ รายการที่18ครับรายการที่18ครับเลข code number 114เลข code number 114พี่นะฮะ114 18นะฮะรายการนี้เนื้อเอาก้าซาตินพี่400 บาทเหมือนกันครับ400 บาทเหมือนกันครับนะรายการนี้พี่นะฮะ รายการที่18ครับ มาเปิดกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปนี่ครับนะเป็นรายการนี้เลยครับ รายการที่19ครับเป็นเลข code number พี่326ครับเลข code number 326ครับเป็นเนื้อทองแดงลงจากจีวรพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่300 บาท แบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะครับนะถ้าเลี่ยมก็ได้พี่นะเลี่ยมบวก100นะครับนี่ฮะอาจจะเลี่ยมส่งมาได้เลยพี่นะมีทุกสีครับขอบมีทุกสีเลยนี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อลมดำพี่นะครับ เป็นรายการลมดำลงยาจีวรพี่300 บาทนะครับ นี่ครับ300 บาทเลข code number 294พี่เลข code number 294พี่300 บาทนะครับรายการนี้รายการที่20ครับ ต่อมาเป็นรายการ21ครับรายการ21เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาจีวรนะพี่จ๋านะครับนะเลข code number 320ครับนะเลข code number 320พี่แบ่งไปพี่น้องที่300 บาทจัดส่งฟรีแบ่งไปพี่น้องที่300 บาทจัดส่งฟรีพี่ชายรายการที่21นะครับส่วนรายการ28นะครับรายการ28เลข code number 52นี่ครับรายการ28เลข code number 52ครับนี่ฮะ นี่ฮะ นะครับรายการ22นะครับนะเลข code number 52นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับ400 บาทเท่านั้นพี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการ23ครับรายการ23เป็นเนื้อตะปูนะพี่นะครับเป็นเนื้อตะปูสังฆวานรหรือเปล่าพี่นี่ฮะ นะครับรายการนี้เลขโค้ดแอบอยู่นี้พี่นะเลขโค้ดแอบนี้ครับ300 บาทเหมือนกันพี่300 บาทเหมือนกันครับพี่ชายครับรายการนี้รายการ23นะครับ ต่อมาเป็นรายการ24ครับรายการ24ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูหรือเปล่าพี่นี่ฮะสวยๆเลยนะครับผิวออกลุ้งๆครับรายการนี้300 บาทเท่านั้นพี่300 บาทเท่านั้นพี่เลข code number 56พี่300 บาทพี่นะครับรายการ24นะฮะ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่25ครับรายการ25เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับรายการที่300 บาทเหมือนกันพี่300 บาทเหมือนกันครับนายลองเลือกชมดูพี่ว่าจะเอาแบบจีวรหรือไม่มีจีวรพี่เลข code number 155154พี่เลข code number 154นะครับแต่ถ้าใครไม่เอาแบบจีวรนะครับรุ่นนี้ลดได้นะครับเหลือ500 บาทยกคู่เหลือ500 บาทให้ได้นะครับนี่ครับ จัดไปพี่นะครับรายการ25พี่300 บาทนะครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการ26ครับรายการ26เป็นแบ็คทองโรเดียมพี่นะฮะเป็นแบ็คลายทองนะครับนี่ เลข code number 94พี่เลข code number 94ครับเป็นแบ็คลายทองครับนะแบ็คโรเดียมลายทองพี่นะฮะค่าชุบก็แพงแล้วพี่รุ่นนี้นะครับค่าชุบก็แพงนะครับรายการนี้ครับรายการแบ็คโรเดียมพี่แพงจริงๆนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องที่500 บาทนะครับแบ่งปันที่450แล้วกันนะครับ450นะที่รายการที่26ครับนะต่อมาเป็นการ27ครับนะเป็นแบ็คเป็น2กษัตริย์เหมือนกันครับเป็น2กษัตริย์เงินทองพี่นะครับรายการนี้ก็450พี่450 บาทครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนะเป็นรายการที่28ครับ28เป็นงานสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่500 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่500 บาทครับเลขค้นเบอร์18รวมกันที่9เลขค้นเบอร์18รวมกันที่9นะครับนะรายการนี้นะครับ 3K พี่ ต่อมาเป็นรายการที่29ครับรายการ29เป็นแบ็คเงินทองครับเป็น3กษัตริย์พี่แบ็คเงินทองพี่รายการนี้ก็500 บาทนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์86นะครับ500 บาทพี่นะรายการนี้500 บาทพี่รายการที่29ครับ ต่อมารายการที่30พี่รายการที่30นะครับเลขค้นเบอร์57นะครับเลขค้นเบอร์57ครับเป็น 4K ครับหรือเรียกว่า 4K 4กษัตริย์นี่เองครับแบ็คเงินทองนาคมาครบเลยรายการนี้ขอ600พี่รายการนี้ขอ600 บาทนะฮะจัดส่งให้พี่มีเก็บเงินปลายทางทุกรายการครับสำหรับ EP นี้ก็มีแบ่งปันพี่น้อง30รายการพี่ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับนะฮะผมขอเพิ่มเติมนิดนึงครับนะช่างเพิ่งเอามาส่งเมื่อสักครู่เลยนะครับช่างเพิ่งเอามาให้ไม่ให้เมื่อสักครู่เลยบอกเลยว่าสวยๆเลยพี่นะครับแป๊บนึงนะ นี่ครับนะเป็นงาน รุ่นปิดตากรรมการพี่นี่ เป็นงานรุ่นปิดตากรรมการพี่ นี่ ช่างเพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่เลยพี่นะครับแต่ผมขอลง EP นี้เลยกันนะครับก็ จะเป็นงานรมดำ ทองแดงโบราณทองแดงผิวไฟโบราณนะครับแล้วก็มหาชนวนมีองค์หนึ่งนะครับก็ ราคาก็เป็นองค์ละ450 บาท นะครับนะ องค์ละ450 บาทพี่นะครับ นะฮะองค์ละ450 บาทปิดได้ปิดมานะพี่นายกคู่ได้ราคานี้มีปกติ500พี่ค่าเรียบร้อยร้อยแล้วพี่ค่าเรียบร้อยนะฮะเลือกดูพี่นะครับชอบองค์ไหนลองเลือกมาพี่นะ450 บาทนะครับสวยมากเลยพี่เลี่ยมแล้วสวยเลยนะพี่โอ้โหสวยจริงเก็บได้เก็บพี่นะเลี่ยมกันน้ำให้แล้วนะฮะ นะโอเคนะครับมีประมาณนี้พี่นะฝากหน่อยพี่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งพี่นะขอบคุณพี่ๆอีกครั้งมากๆครับนะ